ดูครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับ เราเลือกตัดนะครับ โคนของต้นว่านหางจระเข้นะครับ ครับ นี่ครับ เราได้มาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปปลูกลงกระถางนะครับ จะมาลอกเปลือกมันนะครับ เราก็ต้องลอกออกก่อน ลอกกาบของต้นว่านหางออกนะครับ เพื่อนๆ อันนี้เราก็เอาไปใช้เป็นน้ำไปปั่นก็ได้นะครับ นี่ได้แล้วครับเพื่อนๆ โอ้ เชือกฟางมัดไว้ก่อน เพื่อที่จะให้ทำง่าย ผูกไว้อย่างนี้ครับ วางไว้ก่อน เราก็ใช้ปูนแดงแต้มที่โคน นี่ผมตัดมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ใช้ปูนแดงแต้มที่โคนให้แห้งเลยนะครับ เราแต้มเนี่ย นี่ครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ดินปลูกนะครับ ว่ามีอะไร มีกระถาง ขุยมะพร้าว แล้วก็ปุ๋ยคอก ทราย แล้วก็ดินร่วนนะครับ เรามาผสมครับ ผสมเลยนะครับ มีดินร่วนนะครับ พร้อมด้วยทราย แล้วก็ปุ๋ยคอกเก่านะครับ เพื่อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็กากมะพร้าว และขุยมะพร้าวที่แช่น้ำไว้คืนหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เพราะว่าว่านหางจระเข้เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาลงกระถางเลยครับ นี่เพื่อนๆ ผมจะใช้ถ่านนะครับ วางลงแต่ละกระถาง แล้วก็เอากากมะพร้าวที่ผมแช่ไว้ อันนี้หลายคืนแล้วนะครับ เราแช่ไว้ เราเอากากมะพร้าว แล้วก็ถ่านลง เพราะว่าหน้าฝนครับ มันจะได้ พวกพืชต่างๆ มันก็จะเจริญงอกงามดี ถ่านมันก็จะดูดซับความชื้น มันจะทำให้ต้นพืชของเรา ต้นว่านหางของเราโตดีขึ้นแล้วก็ติดเร็วนะครับ นะครับ เขา แล้วก็หยิบมาเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ เราใช้เชือกฟางมัดไว้ แล้วก็ปักลงไปเลย ตรงกลางนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ดินโรยรอบๆ ดินที่เราผสม กดลงให้แน่นนะครับ มันจะได้แน่นๆ ต้นจะได้ตั้งสวยนะครับ เวลาเราไปตั้ง ตอนนี้เราก็เอาไว้ในแดด แดดรำไรนะครับ ในร่มก็ในร่มนะครับ อย่าเพิ่งไปวางกลางแดดกลางแจ้งนะครับ เมื่อเรา ดินเต็มแล้วเรากดลงไปครับ กดรอบๆ รอบๆต้นว่านหางจระเข้นะครับ จากนั้นแล้วก็ คลายเชือกหรือดึงเชือกออก ครับ นี่ครับเพื่อนๆสวยไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ วางจุดตรงกลางของกระถางนะครับ กะว่าให้ ต้นอยู่กลางกลางกระถาง เพื่อความสวยงามเวลาเราแกะเชือกแล้วต้นก็จะสวย เวลามันออกรากมันก็จะสวยครับ เราสามารถเอาว่านหางจระเข้ไปตั้งไว้ในบ้าน หรือโต๊ะทำงานก็ได้นะครับ เป็นพืชมงคลนะครับ เป็นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ และว่านหางจระเข้นี้ก็มีประโยชน์นะครับ สามารถที่จะ ดูดซับ ก๊าซพิษในบ้านเรา ออกไปและได้อากาศที่บริสุทธิ์นะครับ เรากดแน่นๆนะครับ เห็นไหมครับ พยายามกดดินรอบๆกระถางให้แน่น เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเราก็ดึงเชือกออก ต้นเขาก็จะสวย เดี๋ยวผมดูนะครับ เพื่อนๆดูครับดู ครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับเพื่อนๆ คลิปหน้าเราก็ค่อยมาติดตามอีกนะครับ ฝากกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ